สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพวันดินสิทธิ์ผมจะไม่พูดอะไรมาก ดูไปเรื่อยๆเอง คูกะอาคิโตะริวคิไฟเบดฮิบิกิ คาบุโตะเรนโอคิบะดีเคดนะดีเคด นี่คือริวคิด้านมืดนี่คือโอสนี่คือดับเบิลตอนใช้เอ็กซ์ตรีมท่าไม้ตาย นี่คือ มันชื่อว่าอะไรนะริวคิคูกะเรนโอฮิบิกิ นะครับนี่คือสัญลักษณ์ของไอตัวคนนั้นนะ นี่คือสัญลักษณ์ของไอ้นั่นริวคิด้านมืดแล้วก็ ของโอสแล้วก็ของดีเค แล้วนี่คือของดับเบิลตอนใช้เอ็กซ์ตรีม อันนี้คือสัญลักษณ์ของริวคิ เรนโอ คูกะฮิบิกิ ดับเบิล ก็ดับเบิลนะครับก็ดับเบิลนี่ก็ดับเบิลดับเบิลนะมีกี่ตัวนับก่อนนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้9ตัวนะครับ ดับเบิลดับเบิล ผมยังบอกชื่อการรีวิวนี้คือการรีวิวการ์ดดีเคท นี่คือคิบะ นี่ก็คืออยู่ในเรื่องริวคิแล้วก็ V อะไรก็ไม่รู้น่าจะเป็น V3 หรือเอ๊ะน่าจะเป็น V2 หรือ V1 นี่คือ V10 นี่คือดีเคทร่างขั้นสุดยอด นี่คือสัญลักษณ์ตัวกันนะ นะครับเมื่อกี้ อันนี้คือดีเคท คูกะด้านมืดไฟ แล้วก็ เรนโอตัวร้าย นี่นะครับ คูกะเรนโอตัวร้ายไฟ V A ในไฟแล้วก็ตัวอะไรในเอานะครับ นี่คือไฟเปิดเนี่ย นี่ ก็ดู คาบุโตะต้องใช้ท่าไม่ตายครับ อยู่ในเรื่องรุคิ V3 ต้องใช้ลูกถีบคู่แล้วก็เหล็กออก นี่ดูแลนะ ที่ D C D N นะใช้ลูกถีบ จะไม่พูดอะไรมากส่งไปเรื่อยๆดูเอง ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้เดี๋ยวให้เห็นหน้าก่อน นี่นะฮะผมตาเป็นอย่างนี้ หยุด